สวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้พาพี่น้องมาซื้อกับข้าวในตลาดครับ อันนี้คือตลาดโต้รุ่งครับ ตลาดโต้รุ่ง ซื้อกับข้าวกับแม่ค้า
ไปนัดเดียวซื้อ
แม่ค้าซื้อกับข้าวกับ
เอาไปนัดเดียวขอย่านเขาเอาที่ไข่
แม่ค้าคนสวยกัน
จ้ากินอะไรไหมคะ
เอาแนะนำไหมแนะนำอีกอย่าง
อันนี้ดักแด้ค่ะ อันนี้ดักแด้
ดักแด้
อันนี้ซุปมะเขือนะคะพี่น้อง
ซุปมะเขือ
อันนี้เป็นซุปเห็ดบดจ้า
ซุปเห็ดบด
ซุปเห็ดบดค่ะ อันนี้ลาบหมู
โอ้น่าอร่อยลาบหมู
อันนี้หมกหมกปลาค่อนจ้ะหมกปลาค่อนปลาดุกนาใส่ผักกระแยง
หมกปลาค่อนโอ้ มีแต่แนวเป็นตาอร่อยเลย
หมกหน่อไม้เหลือหมกเดียวค่ะหน่อไม้
หมกหน่อไม้ มื้อนี้สิซื้อหยังน้อซอยมื้อนี้
อ่ากินอะไรคะพี่ พี่พี่ประสานเอาหมกซุปมะเขือเนาะ จังแสบอาหารสุขภาพเนี่ย
เดี๋ยวมัน มันกินกับข้าวเจ้าไหมจะกินข้าวเจ้า
โอ้เอาลาบซะสนะลาบหมูซะสนะ
บ่อันนี้ยัง
อันนี้ซุปเห็ดบด
อยากซุปเห็ดบดเด้
นั่นแหละ
เอาเอาซุปเห็ดบดก็ได้เอาซะนะ
โอเคซุปเห็ดบดแซ่บๆ
ซุปเห็ดบดกับแม่ค้านะครับ ร้านเฮาชื่อว่าหยังก็คือร้านเฮา
อัน อิดแมลงทอดอิดคูแลนั่นแหละอิดแมลงทอด
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นอิฐแมลงทอดแล้วแม่นบ่
แมลงทอดแล้ว
อิฐแมลงทอด
ร้านซื้อบอกจรัญญาตัว
อ่ะ บ่ให้คนรู้จักว่าเฮา
อ๋ออีทอีท
เออ
อีทแมลงทอดอีทลาบ ว่าแมลงทอดจะเลย
อิฐแมลงทอดนะครับ
ขึ้นมาแล้วจะโดนละ
อันนี้ขายอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งนะครับ ตลาดโต้รุ่งสมเด็จ
ทอดดักแด้
แถวๆร้านสมเด็จนานาพันธ์นี่แหละครับมาได้ครับ
ครับเดี๋ยวเอาตักให้พี่สารหน่อย มีลาบไก่ลาบหมู
มึงบรรยากาศทั่วๆไปจักหน่อย
สารไป ไอสารเจ้าเรื่องงานมันเกิดร้านดีแต่ว่า
<laughs>
เอาพี่
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจ่ายเงินก่อน
เดี๋ยวน้อง ก็ได้นั่ง
เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนเท่าไหร่ครับ
มันเขาเจ้า นี่ผู้ใดอยู่บ้านน้ำเอาน้ำสามสิบกับพ่อ
สามสิบบาทเอาสามสิบบาท มาซื้อกับแม่ค้าคนสวย เรียบร้อยเอาเอาคลิปนี้ไว้สักนี้แหละครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ
สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่าน